พี่ตุ๋ยไม่ใช่นักการเมือง เป็นคนที่แบบเหมือนพร้อมทุกอย่างของจริงอ่ะใช้ สิ่งที่ตัวเองมีเนี่ย เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อประชาชนจริงๆนับวันเนี่ย พี่ตุ๋ยเหมือนยิ่งเป็นทองแท้เหมือนยิ่งพิสูจน์อ่ะ ยิ่งทำคนยิ่งเห็นยิ่งทำคนยิ่งรักยิ่งทำคนยิ่งพูดถึงแล้วทุกอย่างไม่ใช่แค่อยาก ไม่ใช่แค่แบบตั้งใจนะแต่แบบ ต้องเรียกว่าโคตรฝีมือเลย ตอนที่ ท่านมาตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ทีมงาน ของพี่ตุ๋ย อยากจะแนะนำตัวพี่ตุ๋ยกับประชาชน ทีมงานมีแนวคิดที่จะ กลับไปที่ ผลงานหรือว่า สิ่งที่พี่ตุ๋ยเคย ใช้ ต้นทุนที่ตัวเองมี ในการที่ทำหน้าที่ ทั้งข้าราชการแล้วก็ทั้งความเป็นนักการเมือง ซึ่ง ทีมงานก็ มาหาผมแล้วก็ มาถามหรือว่ามา ขอว่าไปทำสิ่งนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมเนี่ยเป็นคนที่พยายามที่จะอยู่ห่างการเมือง พยายามที่จะปฏิเสธที่จะไม่เข้าไปอะไรอย่างเนี้ยนะครับ ต้องเรียนเลยว่า อันนี้เป็นตัวตนจริงๆของผมนะครับที่พอเข้าไปสัมผัสเข้าไปเจอเข้าไปอยู่ แล้ว มันรู้สึกว่า มันเคมีมันไม่เข้ากันอะ ไม่ใช่ผมไม่ชอบนักการเมืองนะแต่ผมไม่ชอบความเป็นนักการเมืองหรือว่าวัฒนธรรม ของนักการเมืองมากกว่าซึ่งผมคิดว่าวงการนี้มันจะหล่อหลอมให้คนเป็นแบบหนึ่ง แต่พอให้ผมไปทำเรื่อง คนเล็กๆคนยากคนจนที่ มีใคร เห็นความหมายของการมีชีวิตเขาแล้วก็ไปช่วยเขาแบบนี้ผมมีความรู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมพอทำได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมก็เลย รับที่จะไปทำงานนี้ทีนี้พอ จะไปทำงานนี้ มันก็ต้องทำให้เราเข้าไป ค้นหาไอ้ตัวที่มาที่ไปของปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ มันก็พาเราเข้าไปสู่ตัววิธีการคิด คือปัญหามันมียังไงแล้วก็ไอ้ตัวการแก้ปัญหามันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันใช้วิธีการไหนในการแก้ปัญหา อะไรแบบนี้ สิ่งที่ผม มีความรู้สึกที่ดีมากแล้วก็ประทับใจมากก็คือว่า พี่ตุ๋ยไม่ได้ใช้อำนาจนะไม่ได้ใช้ไอ้ตัวความเป็นเจ้าพ่อความเป็น อะไรอะ ผู้ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะไปแก้ปัญหา แต่ว่า เขากลับใช้หนึ่ง ก็คือใช้หัวใจก่อน นะครับ คือเขามีความรู้สึกที่อยากจะช่วยคนเหล่านั้นจริงๆสอง ในการไปช่วยเนี่ย พี่ตุ๋ยไม่ข้ามหน้าข้ามตาใครทั้งนั้นไม่ว่าจะ อะไรอะข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เล็กโตอะไรก็ตามนะแต่พี่ตุ๋ยให้เกียรติมาก แล้วก็ใช้กลไกเหล่านี้แหละในการแก้ปัญหาแต่ว่าสิ่งที่มันแบบน่าประทับใจมากก็คือว่า ทุก คนที่ พี่ตุ๋ยยื่นมือเข้าไปช่วย ไม่ว่าจะ ทางตรงทางอ้อมไม่ว่าจะใช้วิธีการไหนเนี่ยหนึ่งก็คือแบบ เขาหลุดพ้นจากปัญหานั้นจริงๆสิ่งแบบนี้มันเกิดขึ้นกับคนเล็กคนน้อยเนี่ยได้ยากมาก และพอมันเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีความหมายต่อชีวิตเขามาก แล้วประชาชนต้องการสิ่งแบบนี้ จากผู้นำหรือว่าผู้ปกครอง นะครับ หมายความว่าต้องการ ให้ อย่างน้อยที่สุดก็คือปัญหาที่เขามีเนี่ยนะครับมันได้รับการ ดูแลและเอาใจใส่ นะ สมกับที่เขาคาดหวังอะไรแบบนี้ฮะ ซึ่งพอผมไปเจอแบบนี้เนี่ย ในการที่ แต่ละเรื่อง ก็ต้องเข้าไปคุยกับพี่ตุ๋ยด้วย ซึ่งทุกครั้งที่คุยเนี่ยมันเหมือนแกเขียนสคริปต์อะ <laughs> คือจะเล่าทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรครั้งไหนให้พูดก็จะเหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า ก็เพราะว่านั่นไม่ต้องปรุงแต่งไงไม่ต้องมาคิด ไม่ต้องมาแบบปั้นไม่ต้องมาทำให้ดูดีอ่ะก็เป็นแบบนี้ ผมเคยเจอนักการเมืองเยอะผมมีเพื่อนที่เป็นนักการเมืองมีรุ่นพี่ที่เป็นนักการเมืองแต่มันโคตรการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ พี่ตุ๋ยไม่ใช่นักการเมือง แต่พี่ตุ๋ยเป็นแบบเหมือนกับคนที่ ไอในหัวมันไม่ต้องคิดเรื่องอื่นแล้วอะ เพราะว่ามัน เป็นคนที่แบบเหมือนพร้อมทุกอย่างของจริงอะแต่ไม่ใช่พูดเท่ๆเพื่อที่จะให้ได้คะแนนอะแต่หมายความว่าชีวิตคืออยากใช้ สิ่งที่ตัวเองมีเนี่ย เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อประชาชนจริงๆตลอดเวลาที่สัมผัสเนี่ยโอ้ผม เชื่อได้สนิทใจเลยว่า คนคนนี้แหละแล้วพอผมเริ่มมา รู้สึกว่ามันขาดคนแบบนี้จริงๆผมเป็น คนที่สนใจเรื่อง พุทธศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วผมก็เจอพระเยอะแต่ว่าเวลาเราเจอพระที่ เราแบบสยบยอมจริงๆอย่างเงี้ยมันจะแบบโอ้โหอีกแบบนึงเลย ซึ่งเวลาที่ผมเจอพระอาจารย์ชยสาโลอะไรอย่างเงี้ยนะผมเจอ พระอาจารย์ไพศาลเจอหลวงพ่อชาอะไรแบบเนี้ยนะฮะผมมีความรู้สึกแบบเนี้ย นะครับเหมือนเวลาเจอพี่ตุ๋ยอะ ก็คือแบบเราเจอคนคนหนึ่งที่เรายอมได้อะหมายความว่า เวลาเราเจอคนคนนี้เราไม่มีข้อสงสัยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม ผมจะมีความรู้สึกกับพี่ตุ๋ยแบบนี้อยาก จะทำไอ้ตัวชีวประวัติหรือว่าความเป็นมาของพี่ตุ๋ยเพราะว่าไม่เคยมีใครรู้จักท่านเลยทำให้ผมได้ มีโอกาสไปนั่งฟังพี่ตุ๋ยเล่าชีวิตสิ่งที่พี่ตุ๋ยเล่าเนี่ยมันเหมือนการสกัดแล้วเราทำให้เห็นเลยว่าอ๋อ ทำไม พี่ตุ๋ยถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ทำไมถึงคิดแบบนี้ทำไมถึงอยากทำแบบนี้ทำไมถึงไม่ชอบสิ่งนี้ อะไรแบบนี้นะฮะ ถ้าไป สกัดดีๆเนี่ย ใน ชีวประวัติพี่ตุ๋ยสั้นๆไม่กี่นาที4 ตอน 5 ตอนเนี่ย มันสะท้อนเรื่องพวกนี้หมดเลย แล้วมันทำให้ คนที่บอกว่า คนนี้ เราสยบยอมหรือว่าโอเค สุดยอดมากเนี่ย มันมีที่มาที่ มันทำให้เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเมื่องานชุดนี้ได้เผยแพร่ออกไปเนี่ย ผมก็ดีใจมากนะครับแล้วก็ดูมันอย่างมีความสุขนะครับ ผมยังมาคิดเลยว่า ถ้าไปปล่อยในช่วงที่ เราทำและอยากให้มันออกตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่มีใครสนใจเลยก็ได้ หรือคนสนใจแล้วก็อาจจะ มีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งก็ได้ แต่นับวันเนี่ย พี่ตุ๋ยเหมือนยิ่งเป็นทองแท้เหมือนยิ่งพิสูจน์อ่ะ ยิ่งทำคนยิ่งเห็นยิ่งทำคนยิ่งรักยิ่งทำคนยิ่งพูดถึงยิ่งแสดงให้เห็นความตั้งใจความมุ่งมั่นอะไรแบบนี้แล้วทุกอย่างไม่ใช่แค่อยาก ไม่ใช่แค่แบบตั้งใจนะแต่แบบ ต้องเรียกว่าโคตรฝีมือเลย คือยิ่งทำมันยิ่งเห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคนส่วนใหญ่ก็เห็นสิ่งนี้ ซึ่งขณะเดียวกันนะเห็นสิ่งนี้ในตัวพี่ตุ๋ยก็เห็นอีกสิ่งหนึ่งในตัวของ คนที่ อยู่ในเวทีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เกิดการเปรียบเทียบ แน่นอนแหละนะครับตัวพี่ตุ๋ยไม่มีความคิดไม่เคยมีความคิดที่แกพูดตลอดนะว่าเขาไม่ได้มาแข่งกับใครไม่ได้มาแบบอะไรใครเขาก็มาทำงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งเห็นอันเนี้ยซึ่งผมว่ายิ่งทำให้คนรัก ยิ่งทำให้คนแบบศรัทธา แล้วโดยตัวผมเอง ก็เรียนตามตรงเลยครับว่า วันนี้ผมก็พูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับว่าผมชื่นชมแล้วก็ ผมเชียร์ แล้วก็ผมให้กำลังใจแล้วผมก็อาสาสมัครเป็นทีมงาน นะครับ อาสาสมัครของพี่ตุ๋ยด้วยนะครับซึ่งผมไม่เคยทำ มาก่อนเลยในชีวิตนะครับฮะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่มีข้อกังวลหรือว่าไม่มีข้อวิตกอะไร นะครับฮะเป็นความ อะไรอ่ะ ตั้งใจว่าถ้ามีส่วนช่วยพี่เขา ในการที่จะทำให้ประเทศชาตินี้มันเปลี่ยนแปลงมันดีขึ้น นะครับในความหมายที่มันตกสู่ชีวิตของประชาชนแล้วก็ผืนแผ่นดินจริงๆเนี่ยผมคิดว่าผมคิดไม่ผิด